วันนี้เราจะมาชิมอาหารกับพี่ Mr.hotsia นะครับเราอยู่ที่ร้านลาบสนามกีฬา จังหวัดเชียงรายนะครับ
สวัสดีครับ Mr.hotsia เที่ยวสใจวันนี้ผมอยู่ที่ร้านลาบสนามกีฬานะ ร้านลาบสนามกีฬานี่ผมมากินประจำแล้วก็บ่อยอยู่ที่นี่ หลายปีนะก็มากินหลายครั้งมากนะครับแต่ก็ไม่เคยแนะนำเป็นจริงเป็นจังสักทีนะฮะ วันนี้ผมอยู่กับ พี่ดัมมี่ฮะพี่ดัมมี่เนี่ยเขาเดินทางมาเยี่ยมมาชิมผัดกะเพราแล้วก็ชวนกันมานั่งกินที่ร้านลาบต่อนี่ครับเดี๋ยวผมแนะนำให้รู้จักพี่ดัมมี่นะครับ
สวัสดีครับดัมมี่ออนทัวร์นะครับ
นี่ครับ
มาจากกาฬสินธุ์เดินทางมา800กว่ากิโลเมตรครับเพื่อที่จะมาชิมกะเพราสะใจของ Mr.hotsia ครับที่เชียงรายครับวันนี้ดีใจมากที่ได้เจอตัวเป็นๆพี่ Mr.hotsia ครับผม
รู้จักกันนะครับคืนนี้ก็สบายๆคุยกันไปอะไรไปนะครับก็ผมแนะนำอาหารก่อนครับคือที่ร้าน ลาบสนามกีฬาเนี่ยแน่ๆคือ ลาบนะเนี่ยลาบเนื้อคั่วอันนี้ฮะคืออาหารแนะนำ ที่ผมมากินนะแล้วก็ที่เนี่ยผักก็จะครบมากๆครบแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะดูครับผัก นี่คืออย่างแรกนะลาบ แล้วก็วันนี้ผมสั่งนี่มานี่คือเป็น นมย่างนะนมย่างนะ แล้วก็ต่อด้วยอันนี้เป็น เอ็นวัวลวกสะดุ้งฮะอันนี้ก็สุดยอดนะครับ จิ้มกับน้ำพริกข่ามาให้นะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้คือเสือร้องไห้นะ อ๋อนี่ไงนี่คือลาบหมูคั่วมาแล้วนี่ลาบหมูคั่วนะครับ ลาบหมูคั่วแล้วก็อันนี้คือต้มปลาคังนะจริงๆแล้วเนี่ยเขามีต้มเอ็นแก้วต้มนู่นต้มนี่นะแต่ว่า ผมสั่งปลาแล้วกันนะวันนี้ขอสั่งปลามาชิมดูนะฮะเป็นก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับกินกันไปคุยกันไป พี่นามี่คุยได้ตามปกติสบายๆนะครับคุยกันไปคุยกันไปแล้วก็กินกันไปนะฮะ
ครับผม
อันแรกผมขอกินนี้ก่อนนะ นี่
คือเอ็นวัวนะฮะ
เอ็ นวัว มันจะเหนียวไหมล่ะพี่ว่า
เขาเรียกว่าเอ็นลวกสะดุ้งเหรอครับ
เขาเอ็นวัวลวกสะดุ้ง
เอ็นวัวลวกสะดุ้งนะฮะ
แล้วก็จิ้มน้ำพริกข่าแบบนี้ฮะ
จิ้มกับน้ำพริกข่า
พี่ให้นะ จริงๆร้านลาบสนามกีฬาเนี่ยอยู่ข้างๆโรงเรียนอบจนะครับ โรงเรียนอบจเนี่ยก็คือ อยู่มันเป็นสนามกีฬากลางด้วย แล้วก็ ร้านนี้คือร้านที่คน นิยมมานะครับเวลาที่เขามาเที่ยวกันเนี่ยเขาจะมากินลาบร้านนี้ผมก็ เป็นคนหนึ่งที่มาร้านนี้ประจำเวลาที่มีเพื่อนฝูงมาเยี่ยมก็จะพามากินร้านนี้ครับ นะ เอ็นวัว
ผมขอลองชิมบ้างนะ
อร่อย นุ่ม
เอ็นวัวลวกสะดุ้งจิ้มกับน้ำพริกข่า
ไม่เหนียว พี่ว่าจะเหนียวไม่เหนียวพี่อร่อย ขอเบิ้ลสองเลยครับ ให้มันรู้กันไปเลยครับเบิ้ลแล้ว
อร่อย
อร่อยพี่นะ ใช้ได้ใช้ได้
เข้ากันมากกับน้ำพริกข่า
สุดยอดครับเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ
ขออีกคำครับ
เอาเยอะๆเลยพี่อร่อย อาหารเยอะๆฮะ อร่อยจริง
นี่นะฮะ
อร่อยอร่อย
เอ็นวัวลวกสะดุ้งจิ้มกับน้ำพริกข่า
อันที่สองชิม อันนี้คือ นมย่างนะนมย่าง
นมย่างนมนี่เป็น นมหมูหรือนมวัว
ผมไม่รู้นะครับนะน่าจะมันหมูหรือวัวก็ไม่รู้นะ จิ้มอะไรดีอันนี้แล้วกันฮะ นี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือร้านนี้อาหารเร็วมากเลยครับ ถือว่าแป๊บเดียวมาเลยฮะ น้ำจิ้มติดขม น้ำจิ้มติดขมนิดนึงโอเคอร่อย
ผมน่าจะจิ้มกับเนื้อนะผมว่า
นะรู้ว่าอาจจะสับกันนะ อันนี้คือ อ๋อมาแล้วครับ ขอบคุณครับ
กุ้งฝอยทอดนะฮะ
นี่กุ้ง เอาไว้นะเอาไว้กันนะเอานี้ละ จะบอกว่า ทุกครั้งที่มาผมก็สั่งตัวนี้ตลอดนะ แล้วผมก็จะถามว่าเอ๊ะพี่ ร้านเนี่ยเขานิยมสั่งอะไรกันเขาจะบอกว่าเป็นปลา จริงเมนูก็เป็นประมาณนี้มันจะมีเมปลาทับทิมเนี่ย นะ ก็แต่ผมจะไม่ชอบสั่งปลาผมก็จะชอบสั่งลาบมากกว่านะ ไหนๆแล้วเมื่อกี้กินน้ำจิ้มขมผมก็เอาเอ็นวัวนะฮะ ปุ๊บนี่ครับ นี่คือเสือร้องไห้ครับ <coughs> จิ้มเข้าไปครับ
อันนี้คือเสือร้องไห้นะครับ
ครับ เราดีรสชาติจะเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยฮะโค้ช
ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มขม
เนี่ยน่าจะฉ่ำ ผมก็ฝันนะฝันว่ามีความฝันว่าอยากจะไปทางอีสานนะ แล้วก็ไปกินอาหารสมัยก่อนที่ไปกับอูฮักเซียนะฮะ แล้วก็ ไปกินอาหารอีสานร้านนู้นร้านนี้ยังมีคนจำได้นะที่ผมไปสกลนคร กินร้านลาบชื่อว่าร้านเล็กอะไรสักอย่างนะ ก็ยังจำได้โอ้โหนี่มันน่าจะออกโอเคไหมดูนะ อร่อย อร่อย เป็นไงบ้างพี่โอเคไหม
โอเคเลยฮะ อร่อยแต่ยังชิมไม่ครบทุกอย่างนะฮะ
พี่ต้อง
ชิมแค่ เอ็น เอ็นวัวลวกสะดุ้ง แล้วก็เสือร้องไห้ แล้วก็ย่างนมนะ
อ๋อสามอย่างเหลืออีกสามอย่าง
เหลือลาบ แล้วก็ กุ้งทอด แล้วก็ต้มยำ ปลาคังนะฮะ
ครับต้นปลาคัง
แล้วก็
กุ้งนี่อร่อยพี่ลองต้องลองชิมกุ้งเลยพี่กินก่อนผมก็ได้ครับไม่เป็นไรครับสบาย เออมีลูกมีลาบเป็ดหรือเปล่าที่นี่อยากกินลาบเป็ด น้องน้องมีลาบเป็ดไหมครับ ลาบเป็ดมีไหม
ลาบเป็ดเหรอคะ
ครับผมลาบเป็ด
มีแต่ลาบไก่อะค่ะ
อ๋อไม่เอาไม่เอา
เจ้า
คิดถึงลาบเป็ดนะถ้าอีสานเนี่ยผมจะกินลาบเป็ดเลย ชอบมาก คือวัฒนธรรมคนเหนือ แล้วก็คนลาวเนี่ยเขาจะ มีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือน ที่เป็นเฉพาะของที่นี่คือว่าการกินเป็ดชุมเป็ดเนี่ย ทำให้เราทะเลาะกัน เขาก็จะไม่นิยมกินเป็ด แต่เขามีทางแก้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านครัวเป็ดหรือทำเป็ดกินกันนะเขาก็เอาขาเป็ดฮะ ที่ตัดออกเนี่ย โยนทางเหนืออันหนึ่งทางใต้อันหนึ่งให้คนละที่กันแค่นั้นก็คือการแก้เคล็ดเรียบร้อยแล้วครับก็กินกันอย่างมีความสุขนะเพราะว่า ผมไป เยี่ยมเยียนญาติที่ทางประเทศลาวเนี่ยเขาทำเลือดด้างให้กินนะเขาก็สอนเคล็ดมาให้ก็คือต้องเอาขาเป็ดโยนซ้ายโยนขวาหรือบนล่าง แค่นี้ก็สามารถที่จะกินเป็ดร่วมกันได้แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านมาทางเหนือเนี่ยจะสั่งเป็ดลาบเป็ดอะไรเงี้ยก็จะยากนิดนึงนะไม่ค่อยมีแต่ทางอีสานเนี่ยโหจัดเต็มผมยัง อยากกินลาบเป็ดอุดรอะไรเงี้ยผมรู้สึกผมว่ามันอร่อยนะ เอาเสิร์ฟเป็นจานๆนะตักทีละครึ่งจานหรือว่าทีละช้อนใหญ่ๆนะโอ้กินสะใจมาก โอ้โมเยอะไปหน่อยละเดี๋ยวกินต่อแล้วกัน นะก็ ประมาณนี้นะชิมให้ดูทีอย่างแล้วก็ ไม่ได้กินจนอิ่มนะวันนี้ต้องขออนุญาตจริงๆนะปกติแล้วผมจะกินจนอิ่มเลยนะ แต่วันนี้เนี่ยมี เพื่อนฝูงมาเยี่ยมนะฮะมีเข้ามาเที่ยวเราก็ จะคุยกันนะฮะก็จะค่อยๆกินไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคงจะไม่ได้กินจนอิ่มก็คงจะต้องขอสวัสดีแต่ว่าก่อนจะสวัสดีนะ ขออีกสักคำแล้วกันนะ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะ
เที่ยวสะใจ
เที่ยวสะใจครับ
กับ Mr.hotsia
โอเคครับขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนครับ
ครับ